สวัสดีครับ นี่คือเรื่องราวของผม ผมชื่อ เฉิน ห้าวหนานครับ ซึ่งก็คือไอ้ผมตั้งหน้าตีคนนี้แหละครับ แต่ว่า อดีตของผมมันไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่นะครับ ผมไม่รู้ว่าพ่อแม่ผมเป็นใคร เท่าที่จำได้ก็มีแค่พ่อเลี้ยงผมที่ชื่ออีธาน และเขาก็ไม่เคยบอกอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ผมเลย แต่นั่นแหละครับ ตัวผมเอง ส่วนเนี่ย บางเทนอ่อนนุชครับ อะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ย ขายยาค้าโคเคนค้าผง ทำไม่ได้เงินเนี่ยมาทำหมดครับ เรียกได้ว่าอะไรที่เป็น ของผิดกฎหมายเนี่ย มันชอบนักแหละฮะ ส่วนเนี่ย หลงไหล มันเป็นนักซิ่งกลางคืนครับ หรือเรียกง่ายว่าพวกตีนผีนั่นแหละฮะ ในวงการนักซิ่งเนี่ยรู้จักมันหมดครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครอยู่ในวงการนักซิ่งแล้วไม่เคยเจอชื่อหลงไหลเนี่ย แสดงว่ายังมาไม่ถึง ส่วนเนี่ย คนสุดท้ายครับดัมโอเวอร์ มันเป็นพวกนักเลงหัวไม้ครับ ชอบมีเรื่องต่อยตี ต่อยตีเขาไปทั่ว มันไม่สนเลยครับฝั่งตรงข้ามจะใหญ่โตมาจากไหน แต่ถ้าไม่ถูกใจมันเนี่ย มีเรื่องตลอด เรียกได้ว่า ต่อยตีเป็นอาชีพเลยครับก็ว่าได้ ซึ่งพวกเราเนี่ยครับ รู้จักกันในสถานพินิจ ซึ่งเราต่างคนต่างนิสัย ต่างที่มา เรียกได้ว่าเคมีโคตรไม่ตรงกันเลยครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ ผมว่าพวกเราเหมือนกัน คือเราต่างไม่มีครอบครัวครับ เราต่างขาดความอบอุ่นตรงนั้น แล้วผมว่าตรงนี้มั้งครับที่ มันทำให้พวกเราสนิทกัน แล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันคือครอบครัว มันเลยทำให้ยิ่งพวกเราอยู่กันนานนานขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งความรู้สึกตรงนั้นมันยิ่งชัดเจนมากขึ้นครับ ส่วนเนี่ยเป็นเรื่องของผมครับ ผมเนี่ยเป็นคน lady first คืออะไรก็ได้ครับ แต่หญิงต้องมาก่อน จะต้องเจ็บตัวแค่ไหนก็ได้ครับ แค่เพื่อให้ได้ใจเขาเนี่ย ฟังแล้วดูโง่ไหมฮะ แต่เนี่ยแหละครับ นิสัยผมเลย ยอมเจ็บแค่ไหนก็ได้ครับ เพื่อให้ได้ใจเขา แต่ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เอาอยู่ดี ทีนี้เนี่ย ทั้งเจ็บตัวทั้งเจ็บใจ ฟังแล้วโคตรเฉินเลยไหมฮะ นี่ฮะ จนที่หลายๆคนก็ชอบบอกว่า ผมนี่แม่งโคตรสำรองเลย พอที่มีคนสำคัญอยู่ใกล้ตัวก็กลับไม่เห็นค่าเขา แต่พอคนที่เขาพยายามวิ่งหนีเราเนี่ย ตัวเราเองยิ่งรู้สึกว่ามันท้าทายอยากวิ่งเข้าหาเขา เนี่ยฮะ โคตรเฉินเลย เรื่องของไอ้บังครับ อย่างที่บอกครับ มันเป็นพ่อค้ายา หรือที่เรียกกันว่าเอเย่น มันค้ายาหรือว่าทำทุกอย่างที่ผิดกฎหมายครับเพื่อเงินก้อนโต ไม่เกรงกลัวกฎหมาย แต่นั่นแหละครับ ยิ่งมันรายใหญ่มากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นเป้าให้พวกตำรวจสนใจมันมากขึ้น แล้วยิ่งพอมันเติบโตในวงการสีเทานี้มากขึ้นเท่าไหร่ ตัวมันเองนี่แหละครับ เรียกได้ว่าเป็นของล่อชั้นดีสำหรับตำรวจเลย ไม่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหน สุดท้ายแล้ว กฎหมายก็อยู่เหนือตัวมันเสมอครับ มันชอบคิดว่าตัวมันเองเนี่ยอยู่เหนือกฎหมาย และสุดท้ายจุดจบมันก็มาถึงฮะ ส่วนเนี่ย เรื่องของไอ้ดำ ดำโอเวอร์ เพื่อนของวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับ มันเป็นนักเลงหัวไม้ฮะ มันมีเรื่องต่อยตีไปเป็นวัน ต่อยตีไปทั่วเลยฮะ แล้วมันก็ไม่สนด้วยว่า ฝั่งตรงข้ามเป็นใครมันซัดหมดครับ ถ้าไม่เข้าตามัน นี่ฮะ ไม่ว่าจะตัวใหญ่กว่ามัน หรือจะดูเจ๋งกว่ามันเท่าไหร่ มันใส่ไปก่อนครับ เรียกได้ว่าสายนักเลงเต็มตัวจริงครับเพื่อนผมคนนี้คิดดูแล้วกันครับว่า ขนาดตำรวจเนี่ย จะขอค้นตัวมันจะจับมัน มันยังต่อยตำรวจเลยฮะ แล้วงั้นจะไปเหลืออะไรฮะ ก็นั่นแหละครับนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราได้เจอกัน คงคงมันนิสัยแบบนี้มั้งฮะ แม่คงไม่น่าได้เจอกันแน่ ส่วนเนี่ย เรื่องของเพื่อนผม หลงไหลครับ อย่างที่บอกครับมันเป็นพวกนักซิ่ง ตีนผีสุดๆอะไรที่เกี่ยวกับความเร็วเนี่ย มันโคตรชอบ ชีวิตมันนะฮะขอแค่ได้ซิ่ง เมื่อมันอยู่หลังเมื่อมันอยู่หลังพวงมาลัย สิ่งเดียวที่คุณจะได้เห็นจากมัน คงจะมีแค่ไฟท้ายแหละครับ ผมก็ไม่เคยเห็นจะมีใครที่แซงมาได้สักครั้ง เรียกได้ว่า พื้นถนนนี่เหมือนสนามเด็กเล่นของมันเลยมั้งครับ สุดท้ายก็เสร็จมาทุกรายครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับ ไม่ว่ามันจะซิ่งแค่ไหนชัวร์แค่ไหน สุดท้ายมันก็มีวันพลาด และสุดท้ายวันนี้ของมันก็มาถึงครับ วันที่มันพลาด และนั่นแหละครับ เราต่างคนต่างที่มา ต่างนิสัย แต่ไม่รู้ว่าฟ้าลิขิตหรือว่าเวรกรรมนะฮะ ที่ผลักให้ผมสี่คนเนี่ย มาเป็นเพื่อนรัก เพื่อนตาย เรามองว่าตรงนี้เนี่ย มันคือครอบครัว เราทุกคนต่างขาดในส่วนนั้น แต่พอเรามารู้จักกัน มันกลับเติมเต็มในส่วนที่ขาดจน เราลืมส่วนที่ขาดไปเลย ว่าจริงๆแล้ว ตัวเราขาดอะไรไป ส่วนไอ้แก่ที่โดนทุบอยู่นั่นนะฮะ ผมไม่รู้จักหรอกครับ และผมก็ไม่สนใจด้วยว่ามันจะเป็นใคร แต่ใครจะรู้แหละครับ ว่ามันจะมาเป็นเสี้ยนหนามความรักของผมในอนาคต พูดแล้วไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมฮะไอ้แก่นั่นแหละ มันคือเสี้ยนหนามความรักของผมในอนาคตเลย หรือที่หลายคนในอนาคตเรียกมันว่าไอ้หน้าหมีแต่นั่นแหละครับ นี่เพียงแค่จุดเริ่มต้น ของความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ สิ่งที่พวกคุณทุกคนรู้จักพวกผมในนาม ดูไว้ มันแค่เริ่มต้นขึ้นครับ
หน้าพวกมึงไม่กันนุ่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 นมาฉันกูสัตว์กระสุนแม่งเป็นเสียงตุ้ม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 